นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธมหานุภาโว อิมินา สักกาเรนะ ธัมมมหานุภาโว อิมินา สักกาเรนะ สังฆมหานุภาโว อิเมยันตา มหาเตชา มหานุภา ตชาติกา มหามังคละ สัมพุทธา สัพพทะสุขะ สัมพุตตา อเนกาคุณันตา นานัปปโก สัพพทุกขัง สัพพพยัง สัพพโรคัง วินาสันติ สัพพลาภัง สัพพสุขัง ภวันตุเม อิเมยันตา มหาเตชา มหานุภา ตชาติกา มหามังคละ สัมพุทธา สัพพทะสุขะ สัมพุตตา อเนกาคุณันตา นานัปปโก สัพพทุกขัง สัพพพยัง สัพพโรคัง วินาสันติ สัพพลาภัง สัพพสุขัง ภวันตุเม อิเมยันตา มหาเตชา มหานุภา ตชาติกา มหามังคละ สัมพุทธา สัพพทะสุขะ สัมพุตตา อเนกาคุณันตา นานัปปโก สัพพทุกขัง สัพพพยัง สัพพโรคัง วินาสันติ สัพพลาภัง สัพพสุขัง ภวันตุเม ข้าพเจ้า ชื่อ ขออำนาจบารมี หลวงพ่อโต แห่งวัดบางพลีใหญ่ใน จงช่วยดลบันดาล ให้บุญกุศล คุณงามความดี ที่ข้าพเจ้าได้สร้างสั่งสมมาแล้ว ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ จงส่งผล และดลบันดาล ให้สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาต่อไปนี้ จงประสบความสำเร็จเป็นจริง ฉับพลันทันใจ เหนือความคาดหมายทุกประการเทอญ สัจจะสัจจัง อธิฐามิ สัจจะสัจจัง อธิฐามิ สัจจะสัจจัง อธิฐามิ